แล้วนับถอยหลังไปพร้อมกัน 5 4 3 2 1อ้ายน้องมาแล้ว สวัสดีค่ะโตโต้ โอ้ย
สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์ด้วย
อ่ะเป็นยังไงบ้างบอกแล้วว่า Ulike ไม่จกตาบอกว่าเชิญศิลปินมาก็เชิญมาจริงๆเห็นไหมได้คิวทองจากโตโต้มาเลยนะวันนี้ เป็นยังไงบ้างโตโต้ช่วงนี้
ก็ สบายดีครับสบายมากเลยเพราะว่าไม่ได้ไปไหน <laughs> ไม่ได้ออกงานไม่ได้อะไรเลยก็
สบายมากเลย
อย่างที่ทุกคนทราบดีเนอะด้วยสถานการณ์อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอยู่บ้านพักผ่อนมากกว่าครับช่วงนี้
โอเคแล้วช่วงนี้มี ผลงานอะไรบ้างโตโต้ถ้าแบบไม่ได้ออกไปไหนช่วงโควิดอะไรก็อยู่บ้านเฉยๆหรอหรือว่า มีไปถ่ายอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงที่ cover ไว้คือเพลงสองใจนะครับผมที่ร้องกับพี่แอกนะตอนนี้ก็2 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ ในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผมจะมีเพลงใหม่นะเป็น cover เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นเพลงที่ทำมาใหม่เป็น cover ที่จะให้ทุกคนได้ฟังเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีผลงานอีกอย่างหนึ่งที่พี่อาจจะยังบอกไม่ได้เลยในตอนนี้อะไรเงี้ยแต่เชื่อว่า น่าจะมีให้ติดตามกันแน่นอนอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ด้วย
เป็นแบบ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมเซอร์ไพรส์จากโตโต้
ครับ
เราติดตามผลงานน้องได้นะคะช่วงนี้ก็แบบ save ตัวเองไปก่อนอยู่บ้านเนาะ work from home
ใช่ครับ
อยู่บ้านเพื่อชาตินะคะแล้ว อ่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์ในเพจของ Ulike ก่อนหน้านี้ก่อนนะที่แบบจะมีโควิดเนี่ยโตโต้ก็ทำงานหนักพอสมควรโตโต้มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างไหนลองบอกให้กับแฟนคลับหรือแฟนๆของทาง Ulike หน่อยสิ
คือก็ต้องบอกงี้ก่อนถ้าเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าแบบงานต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็พูดไปถึงสำหรับ ลูกค้าของทาง Ulike Clinic ด้วยละกันคือโต้เนี่ยเป็นลิเกใช่ไหมครับแล้วก็ร้องเพลงด้วยซึ่งงานมันก็ต้องแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็คือมันแต่งหน้าหนักมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวบ้างมีสิวบ้างหรือว่าการที่ต้องโดนไฟลิเกตลอดเวลามันก็ทำให้ผิวเราแบบคล้ำลงอ่อนแอลงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือปัญหาหลักๆนะที่โต้ต้องเจออะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการดูแลเนี่ยคือ เราก็ทานพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยอยู่บ้างด้วยแล้วก็ทาครีมอะไรเงี้ยอยู่บ้างแต่คือด้วยงานเรามันก็ยังไม่พอโต้ก็จะมีแบบเข้าไปที่ Ulike แหละอันนี้ก็คือ เข้าไปฉีดวิตามินผิวดูแลบำรุงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ที่โต้มีปัญหาเลยคือการที่แสดงลิเกเนาะมันเป็นการที่แบบเรา on stage ใช่ไหมครับแล้วเราต้องแสดงสีหน้าชัดเจน โต้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของแบบ หน้าผากมีรอยย่นเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยมันต้องแสดงสีหน้าอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้มีปัญหานี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรพวกเนี้ยนึกไม่ออกก็เข้า Ulike เลย
เลิศเห็นไหมล่ะ อ่ะส่วนใหญ่ที่พี่เคยขายของอ่ะมีคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าฉีดผิวแล้วขาวจริงไหมโตโต้ว่าขาวขึ้นจริงไหม
ขาวจริงไหมอันนี้ต้องดูครับนี่
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลยอ่ะให้ดู
อันนี้ อ่ะเห็นไหมคะลูกค้าทุกท่านดูน้องเลยนะคะดิฉันไม่ได้แกล้งนะคะอ่ะ
<laughs> ให้ดูเลย
เออ เออ
คือ อย่างต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือเราบำรุงด้วยครีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ทำได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละแต่ว่าการที่จะทำให้มันใสมันอะไรอย่างเงี้ยโต้มองว่ามันต้องมาจากข้างในด้วยแหละคือเพราะฉะนั้นเราทาครีมอย่างเดียวมันไม่พออยู่แล้วโต้ก็เลยใช้วิธีการแบบมาให้วิตามินผิวกับทาง Ulike Clinic อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเห็นผลจริงบอกเลยว่ามันเห็นผลมากๆเลยเพราะด้วยงานที่เราทำด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย ทาครีมอย่างเดียวมันก็ไม่พอก็บอกเลยว่ามันเห็นผลมากๆนะครับดูได้เลยอันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ใช่ไหมนี่พี่ก็ฉีดเหมือนกันข่าวจริงนะคะไม่ได้จกตา
ขาวจริงขาวจริงขาวจริง
ข่าวจริงนะอ่ะแล้ว เนี่ยโตโต้ขนาดกังวลนะที่แบบยังบอกว่าเล่นลิเกยังต้องแสดงสีหน้ายังนู่นยังนี่ก็ยัง กังวลผิวอยู่เลยอะแต่ว่าจะบอกว่าก็ยังหล่อดูดีแล้วก็ แอบบอกได้ไหมว่าโตโต้อะ มีการดูแลรักษาผิว ยังไงที่แบบนอกเหนือจากการเข้าคลินิกแล้วมีวิธีการกินอะไรต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่โต้ก็มีแบบกินคอลลาเจนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญมากๆเลยก็คือการล้างหน้าเลยการแบบทำความสะอาดผิวหน้า
การทำความสะอาด
ให้ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วย ยุคนี้เนาะต่อให้แบบไม่ใช่ลิเกหรือว่าไม่ได้ทำงานสายเนี่ยก็ต้องมีการแต่งหน้ากันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยมันสำคัญมากอย่างแรกเลยคือถ้าทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะลดการเกิดสิวได้มากขึ้นด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือการแบบทรีทเมนต์ผิวหน้าเราอะไรเงี้ยครับนอกจากสกินแคร์ที่เราใช้ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยโต้ก็จะมีแบบไปทรีทเมนต์ที่คลินิกบ้างอะไรเงี้ยครับอันนี้คือขั้นตอนที่โต้ใช้ในการดูแลผิวหน้าของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ แล้วโตโต้ชอบคอร์สไหนที่สุดของคลินิกเรา
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือโต้ไม่ได้ฉีดผิวอย่างเดียวเพราะโต้มีแบบฉีดโบท็อกซ์ด้วยอย่างที่โต้บอกไปตอนแรกเนาะว่าแบบโต้ต้องมีแสงสีหน้าตลอดเพราะฉะนั้นหน้าผากมันจะย่น
อืม
เร็วมากโต้ก็เลยมีการแบบไปฉีดโบท็อกซ์ด้วยซึ่งโต้ฉีดเฉพาะตรงแบบตรงหน้าผากอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เพราะว่ามัน
อ่ะต้องใช่ใช่เวลาเราแสดงสีหน้านึกออก
ไม่ย่นเลยอันนี้คืออีกอย่างที่โต้ทำแต่ว่าถ้าถามถึงว่าชอบคอร์สไหนที่สุดก็คือคอร์สฉีดผิวครับอันนี้โต้ประทับใจมากเพราะว่ามันทำให้แบบเราดูมีออร่าขึ้นผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยคนก็ทักเยอะเหมือนกันครับ
อืมเนี่ยแล้วตอนเนี้ยรู้ไหมว่าพี่นั่งอ่านคอมเมนต์ในระหว่างที่โต้พูดแบบเทคนิคในการดูแลตัวเองเนี่ยแฟนคลับโต้เยอะมากซึ่ง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วย
ตั้งแต่พี่ไลฟ์มาเนี่ยไม่ค่อยแบบ มียอดไลค์พุ่งขนาดนี้วันนี้แบบว่า special สุด
พูดชื่อแม่แม่หน่อย
เนี่ยมีแม่ๆแบบคุณแม่วันนิดาคุณกนกการแชร์ให้แล้วนะคะเนี่ยบอกเลย วิ่งตามโตโต้สองงานแล้วอ่ะอย่างนี้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
เอออ่ะ
นี่ก็มีแฟนคลับโต้เข้าไปที่
ไหนๆ
Ulike เหมือนกันนะครับ หลายคนมาบอก
มีเคยมีมาถามว่าแบบเข้ามาแล้วจะเจอพี่โตโต้ไหมบอกพี่โตโต้มาหรือเปล่าบอกพี่โตโต้ไม่ได้ทำงานพี่โตโต้อยู่จีมเอง
ราคาฉีดผิวเท่าไหร่
นะคะอ่ะ ไหนๆก็แม่ๆของโตโต้เข้ามาแล้วก็ FC ของโตโต้เข้ามาเยอะขนาดเนี้ยลองแบบว่า แนะน
คอร์สฉีดผิว
ำแบบ อยากให้แฟนคลับเข้ามาดูแลผิวกับทางคลินิกหน่อย เป็นการแบบเชิญชวนก็ได้เป็น feel เชิญชวน
ก็ ครับถ้าพูดถึงแฟนคลับเนาะเราก็จะเจอกันอยู่แล้วเวลาปกติตามงานก็จะเห็นจริงๆเลยว่าแบบผิวโต้เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่าเพราะ Ulike Clinic จริงๆเป็นคนดูแลให้ตลอดก็เลยอยากให้ทุกคนหันมาดูแลใจใส่ตัวเองนะครับผมนอกจากการเลือกทานอาหารแล้วหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยอยากให้หัดดูแลผิวของเราด้วยเพราะว่าการที่มีผิวที่ดีเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆนะทุกคน ทั้งผิวหน้าผิวกายอะไรเงี้ยครับก็ อยากให้มาที่ Ulike Clinic นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่ามันได้ผลจริงๆอันนี้ไม่ได้เป็นการแบบว่าอวยหรืออะไรก็ตามนะจากที่เห็นกันก็จะรู้ว่าผิวโต้มันโอเคขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนขนาดไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไว้วางใจแล้วก็เชื่อเถอะว่าถ้าโต้แนะนำไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ
ดีมากเลยอ่ะมีคนพิมพ์มาพอดีว่าขอโปรโมชั่นเด็ดๆแล้วก็มีคนแบบรายงานตัวค่ะแม่แขกสวัสดีครับลูกชายโตโต้อุ้ยเต็มเลยอ่ะ ซึ่งไม่เคยเจอมาก่อน
จริงก็อยาก จะขอโปรโมชั่นของทางคลินิกเหมือนกันนะครับเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแบบฉีดผิวอะไรอย่างเงี้ย
ในแบบ ไหนๆโตโต้เข้ามาไลฟ์กับเราอย่างนี้ใช่ไหมก็อยากจะขอให้แฟนคลับอย่างนี้หรอ
ใช่
พิเศษเลย
ใช่ครับใช่ใช่
สำหรับแฟนคลับโตโต้
อ่ะได้เดี๋ยวพี่ขายให้เลยอ่ะ เดี๋ยวให้โตโต้อยู่ก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกแบบว่าให้แบบว่าสิทธิพิเศษเลยนะ
ได้เลย
สำหรับแฟนคลับโตโต้เลยนะซึ่งโตโต้ชอบฉีดผิวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขายเลยโปรโมชั่นฉีดผิวจากราคา 3,000 พี่ขายแค่
ครับ
1,111 บาท
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปเลย
ไม่จองไม่ได้แล้ว
เผื่อแฟนคลับโตโต้ชอบก็ F ได้เลยเอารูปโตโต้ขึ้นก็ได้นะ อ่ะ
ได้เลยครับได้เลยโต้จะยังอยู่ดูคน สนใจคอร์สนี้อยู่นะฮะผมยังไม่รีบไปไหน
ก็รูปเมื่อกี้ถูกแล้วไงแต่มันบังหน้าโต้ไหมอ่ะเดี๋ยวในระหว่างนี้ที่ลูกที่แบบแฟนๆของโตโต้
นะฮะ
F คอร์สอะไรอย่างเงี้ย ให้โตโต้แบบว่าเซิร์ฟวันทองหน่อยไหม ไหนๆก็ 2 ล้านวิวแล้ว
ได้สองใจ สักหน่อย
สักหน่อยอะไรอย่างงี้
ได้ครับได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวก่อนในระหว่างนี้นะคะใครที่สนใจนะคะพิมพ์รหัสงองู4นะคะแล้วก็ และเดี๋ยวระบบมันจะดูดเข้าอัตโนมัติของมันเลยนะคะเป็นโปรโมชั่นฉีดผิวนะที่โตโต้ทำประจำเลยจากราคา 3,000 บาทนะคะวันนี้นะขายเหลือ 1,111 บาทนะคะใครที่สนใจพิมพ์งองูแล้วก็ตามด้วยเลข 4ในระหว่างที่โตโต้ร้องเพลงให้เราฟังและเดี๋ยวพอโตโต้ไลฟ์โตโต้ร้องเพลงเสร็จเนี่ยโปรโมชั่นนี้จะหมดแล้วนะเพราะว่าโตโต้ไม่อยู่ก็ไม่ขายแล้ว เชิด
อ่าใช่
นะคะ อ่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวให้โตโต้ร้องในระหว่างนี้ใครสนใจ F เลยค่ะ
ถ้าถูกใจนะครับชอบเพลงก็คือ F ไปเลย F ไปเลยนะครับ
พิมพ์งอ
ใช่พิมพ์งองู4ได้เลย
งองูสี่
ครับผม ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ไม่ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
วันนี้2 ล้านวิวคนร้องถึง2 ล้านวิวก็มาร้องเพลงให้ดิฉันฟังซึ่งดิฉันจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ดิฉันฟินแล้วดิฉันจะกลับแล้ว
อย่าเพิ่งขายก่อนนะอย่าเพิ่งกลับ
เอาแล้วขายต่อเหรอโอเค
ต้อง
อ่ะ อุ้ยมีคนบอกว่าเพราะมากโตโต้ร้องสดก็ยังพอ ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะใครที่สนใจพิมพ์งองู4แล้วก็ทับด้วยจำนวนครั้งใครอยากได้กี่ครั้งพิมพ์เลยนะคะ ราคาคอร์สจาก 3,000 ลดเหลือ 1,000 ราคานี้ให้น้องโตโต้คนเดียวนะเพราะมีน้องโตโต้มานะ
ได้ก็ส่งของไว้ให้
ถ้าไม่มีโตโต้ไม่ได้ราคานี้นะ อ่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ
ครับ
ก็อยากจะให้โตโต้เนี่ย ฝากอะไรเกี่ยวกับ Ulike นะคะให้กับท่านผู้ชมที่ดูโตโต้อยู่แล้วก็ฝากผลงานตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับ
เป็นช่วงท้ายไลฟ์แล้วของโตโต้นะ
ครับผม
จ้ะ
ก็อย่างแรกโต้ฝากไลน์ก่อนแล้วกันอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าจะเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลยที่โต้ให้ทาง Ulike Clinic ดูแลผิวพรรณมาตลอดปัญหาใดๆก็ตามอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่าทุกคนถ้าเกิดว่าได้เคยไปใช้บริการจะเห็นอยู่แล้วว่าการตอบรับของคลินิกดีมากๆอยู่แล้วทั้งเรื่องของการบริการอะไรเงี้ยแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆมีบ่อยมากและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเห็นผลทุกคอร์สจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนมั่นใจและไว้ใจทาง Ulike Clinic ได้เลยถ้าไม่ดีจริงไม่เปิดสาขา2นะครับบอกเลยไงก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยไปใช้บริการลองไปดูแล้วจะติดใจนะครับบอกเลยแล้วก็สำหรับของโต้ขอฝากผลงานของโต้เองก็ตอนนี้ก็มีเพลงสองใจนะครับผมที่ใน YouTube นะฮะแล้วก็ภายในอาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละคิดว่าน่าจะปล่อยเพลงอีกอันนึงนะฮะให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ยังมีผลงานต่างๆที่อาจจะยังไม่สามารถบอกได้ในตอนนี้แต่ว่าก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้ฝากไปติดตามใน Facebook นะครับผมแล้วก็ IG แล้วก็ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับชื่อธนเดชโอภาสธัญกรเหมือนกันทั้งหมดเลยไงก็ฝากติดตามโต้ไว้ทุกๆช่องทางเลยแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะงั้นก็พี่ก็ในตัวแทนของ Ulike Clinic ก็ต้องขอบคุณโตมากนะคะที่สละเวลามาคุยแล้วก็มาเผยเคล็ดลับดีๆให้กับชาว Ulike Clinic แล้วก็ช่วยกันดึงแฟนคลับเข้ามาในคลินิกเราด้วยนะก็เป็นตัวแทนขอบคุณโตโต้ที่
ยินดีครับยินดี
สละเวลามาคุยพูดคุยกันนะคะแล้วเดี๋ยว ไว้เจอกัน
บอกแม่แม่อยู่
นะคะบอกแม่ๆอยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
ได้ครับ ใช่ต้องบอกงี้ก่อนว่าไม่ใช่โต้ออกแล้วทุกคนจะหนีหายไปนะครับบอกเลยว่าในไลฟ์นี้นะครับยังโปรโมชั่นดีๆเพียบเลยอยากให้ช่วยกันอยู่ดูก่อนเพราะว่าคอร์สแต่ละคอร์สนี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆจริง
9 บาท
ถ้ามาแล้วบางทีอาจจะได้เจอโตโต้ตัวเป็นๆด้วยนะ
เออ
ใช่ไหมแต่โตโต้จะไม่บอกว่ามาวันไหน
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ลุ้นเอาไปลุ้นเอา
ลุ้นอ้าวถ้าเจอตัวจริงก็ถ่ายรูปได้เลยที่หน้าคลินิกโตโต้ไม่ห่วงตัวถ่ายได้เลย
ได้ ครับผม
โอเคครับไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณโตโต้มากนะครับ
สวัสดีคร
ดูแลตัวเอังนะ
บ ครับผม
เออ
อ่ะ